คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวยสวัสดี เอฟ ซี พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา เอฟ ซี พี่น้องนะครับมาชมแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับสูตรเจาะสามตัวเน้นๆนะครับจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับถ้าชื่นชอบสูตรมังกรทองนะครับจากทางช่องแอดคิมนำโชคพารวยนะครับ ชื่นชอบเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับกดไลค์ กดติดตามนะครับกดแชร์ให้ทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการคิดคำนวณนะครับบวกสูตรตัวเลขเด็ดๆแม่นๆนะครับฝาก เอฟ ซี พี่น้องรับชมในครั้งต่อไป ก่อนอื่นนะครับก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ เอฟ ซี มิตรรักนะครับจากทางช่องนะครับไม่ว่าจะเป็นในบ้านหรือว่านอกบ้านนะครับ แตกสามตัวนะครับศูนย์เจ็ดหก นะครับก็ขอแสดงความยินดีกับ เอฟ ซี มิตรรักนะครับที่มีความโชคดีนะครับก็ไม่ทำ เอฟ ซี พี่น้องผิดหวัง ก็พากันคอมเมนต์เข้ามาอยากชมสูตรมังกรทอง ชุดวินของมังกรทองก็แตกนะครับส่วนเม็ดเดียวแอดได้อยู่ที่เจ็ดนะครับก็มาเจ็ดหกแตกสามตัวนะครับมาเต็มทุกระบบ นะครับก็ได้มี เอฟ ซี พี่น้องคอมเมนต์เข้ามาอยากชมสูตร ของมังกรทองนะครับแอดก็บวกสูตรออกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ทำเต็มที่สุดความสามารถเช่นเคย จะตรงอกตรงใจนะครับ เอฟ ซี มิตรรักหรือเปล่านะครับไปรับชม สูตรแม่นๆของมังกรทองพร้อมกันเลยครับผม ครับผมก็มาแล้วนะครับสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับสูตรเจาะ สามตัวเน้นๆจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับ ก่อนจะไปนะครับรับชมสูตรข้อสอบนะครับเราก็มาสรุปแนวทางนะครับของลาวพัฒนานะครับ ก็เดินทางมาถึงนะครับเดือนแปดแล้วนะครับผมสิพี่น้องที่เคารพรักนะครับ เดือนแปดนะครับก็เดินทางมาถึงครั้งที่เจ็ดแล้วนะครับผมพี่น้องออกมาได้เจ็ดครั้งแล้วนะครับเจ็ดครั้งเข้าหกพลาดหนึ่ง นะครับเข้าหน้าเข้าหลังเข้ากลางก็ถือว่าเข้าสำหรับหลุดเลยก็คือหนึ่งครั้งนะครับ ข้อสอบล่าสุดนะครับข้อสอบออกที่สี่ แปด สอง ศูนย์ เจ็ด หก บางที่เอาสี่แปดนะครับเป็นข้อสอบล่างบางที่เอาแปดสองบางที่สองศูนย์สำหรับศูนย์เจ็ดหก สามตัวบนนะครับงวดนี้นะครับแอดได้เจ็ดกับสี่นะครับเม็ดเดียวเจ็ดนะครับเจาะเข้าศูนย์เจ็ดหก สามตัวแตก นะครับนี่นะครับในบ้านของแอดก็เข้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นในบ้านหรือว่าหน้าบ้านนะครับนี่นะครับแตกสามตัวนะครับศูนย์เจ็ดหกนะครับวันที่สิบหก ที่ผ่านมานะครับศูนย์เจ็ดหกเก็บแตกสี่ตัว นะครับก็ยินดีกับ เอฟ ซี พี่น้องที่มีความโชคดีเม็ดเดียวฟันอยู่ที่เจ็ดนะครับก็มาตามนัดตามสูตร ก็ยินดีกับ เอฟ ซี พี่รักที่มีความโชคดีรับสายด่วนได้มาหกกับเจ็ดแตกตรงๆนะครับรับสายด่วน นะครับสายด่วนของเราเข้าตรงๆเลยนะครับพี่น้องที่อยู่ในบ้านเต็มรับเต็มๆนะครับศูนย์เจ็ดหก สามตัวตรงนะครับของแอดสามตัวโต๊ดเนาะ ตามสูตรหกกับเจ็ดเด้งๆนะครับอันนี้คือรับสายด่วนโค้งสุดท้ายมาทั้งรับสายด่วนมาทั้งเลขสูตรนะครับก็ยินดีด้วยนะครับ โอเคนะครับพี่น้องก็คอมเมนต์เข้ามาอยากชมสูตรของมังกรทองนะครับแอดก็ทำไปตามสูตรเหมือนเดิม นะครับก็เป็นสูตรตารางวันของมังกรทองนะครับแอดก็มีสามสูตรในการบวกลบ มีสูตรมังกรทองสูตรถุงเงินและก็สูตรเดินดีนะครับใช้ในการคำนวณข้อสอบไทยและก็ลาวพัฒนา สำหรับฮานอยนะครับหวยหุ้นใช้ไม่ได้นะครับใช้ได้ข้อสอบไทยลาวพัฒนาเท่านั้นนะครับเป็นเลขกำลังวัน ก็จะมีวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ข้อสอบออกวันไหนคำนวณให้วันนั้นออกวันจันทร์คำนวณวันจันทร์ออกอังคารคำนวณวันอังคารนะครับ ก็จะมาสรุปย่อยดูนะครับสำหรับวัสุข้อสุวันศุกร์นะครับข้อสอบรัฐบาลไทยแตกสามตัวนะครับแปดหกเจ็ด นะครับข้างล่างข้างล่าง ข้างล่างออก หก เจ็ดหรือแปด แปด สองเนาะข้างล่างแปด สองข้างบนแตกสามตัวนะครับหก เจ็ด แปด ของลาวพัฒนานะครับเม็ดเดียวของแอดคิมได้เจ็ดนะครับมาศูนย์ เจ็ด หกแตกสามตัวด้วย นะครับก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับวันศุกร์ที่แล้ว ต่อไปก็จะเป็นวันจันทร์นะครับผมก็จะมีเลขเก้าเลขห้าเลขเจ็ดเลขสี่เลขหก สองกับศูนย์คือเลขส่วนเกินสามารถจบคู่จบวินได้เหมือนกัน วันนี้นะครับแอดก็จะใช้สูตรของมังกรทองนะครับทั้งหมดหกตัวนะครับตัวเด่นนะครับอ่าเป็นเลขที่คัดออกมาบวกได้มากที่สุด ก็จะมีเลขศูนย์นะครับอ่าเลขสองนะครับเลขสี่ นะครับเลขหก เลขเจ็ดแล้วก็เลขเก้านะครับศูนย์ สอง สี่นะครับหก เจ็ด เก้า สูตรเจาะสามตัวเน้นๆนะครับแอดบวกได้ตัวแรกนะครับชอบไปตามนะครับเน้น เน้นรูดนะครับสำหรับเจาะจะเจาะให้เสียสามคู่นะครับตัวแรกนะครับจะมีศูนย์ สี่ สี่ ห้า เลขที่คัดออกไปนะครับแล้วก็สี่ เจ็ด นะครับจะให้สามคู่นะครับคัดตัวเด่นให้ นะครับหรือสิพี่น้องจะเป็นศูนย์ สี่ สี่ สอง สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ เก้า สี่ ห้าที่คัดออกไปก็ได้นะครับ เอฟ ซี พี่น้องที่เคารพรัก สำหรับตัวที่สองนะครับเน้นนะครับผม ถ้าชอบเพื่อรูดนะครับผมถ้าไม่รูดก็จะเจาะให้ก็ประมาณอยู่ที่หกก็จะมีศูนย์ หก หก สี่ แล้วก็หกเจ็ด นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวที่สองนะครับหรือจะเป็นศูนย์ ศูนย์ หก หก สอง หก สี่ หก เจ็ด หก เก้า ก็ได้ถ้าชื่นชอบหกเนาะคนเราชอบใครชอบมัน ตัวสุดท้ายนะครับสูตรเจาะสามตัวนะครับบางทีก็มาทั้งสามนะครับบางทีก็มาสองตัว บางทีก็มาหนึ่งตัวสำหรับหลุดเลยยากนะครับผมเนาะ ก็จะมีศูนย์ เก้า เก้า สี่ เก้า หกนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับสูตรเจาะสามตัวเน้นๆนะครับหรือที่พี่ต้องก็จะเป็น ศูนย์ เก้า เก้า สอง เก้า สี่ เก้า หก เก้า ห้า เก้า เจ็ด ก็ได้นะครับตามนี้นะครับสำหรับสูตรจากทางช่องแอดคิมนำโชคพารวยสูตรเจาะสามตัวเด่นสำหรับตัวเด่นพิเศษนะครับก็ระวังสี่ ห้านะครับ สี่ เจ็ด สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ หก เจ็ดนะครับ เก้า สี่ แล้วก็เก้า หก อันนี้ก็เพื่อความชัวร์ นะครับเผื่อศูนย์มาเนาะนะครับคัดเต็มที่ได้ประมาณนี้นะครับ สำหรับ เอฟ ซี มิตรรักที่ไม่ชื่นชอบตัวที่แอดเจาะให้จับคู่ในตารางได้เลยนะครับมีสิทธิ์มาทุกตัว สำหรับสูตรเจาะสี่ตัวนะครับจะใช้เลขผสมที่คัดออกไปด้วยนะครับเป็นห้า เจ็ด ห้า หก ศูนย์ นะครับแล้วก็ สี่ หนึ่งนะครับเลขผสมห้า เก้า ห้า เก้า ห้า สี่ ห้า เก้า ห้า สี่เลขผสมนะครับสำหรับหกตัวนะครับจะเป็นสี่ เจ็ด ศูนย์นะครับเก้า หก สี่นะครับ สี่ เจ็ด ศูนย์ เก้า หก สี่นะครับสำหรับหกตัวนะครับ สำหรับเบิ้ลนะครับก็ระวังสี่ สี่ หก หก แล้วก็เก้า เก้านะครับสำหรับสายเบิ้ล ตามนี้นะครับสูตรจากทางช่องก็มานำเสนอเรียบร้อยแล้วนะครับงวดที่แล้วก็แตกสามตัวศูนย์ เจ็ด หกเม็ดเดียวเจ็ด ถ้าชื่นชอบสูตรแม่นๆจากทางช่องแอดคิมนำโชคพอรนชอบก่อนออกไปก็ลืมกด subscribe กดไลค์นะครับกดตามกดแชร์ทางช่องด้วยนะครับ สำหรับ เอฟ ซี นะครับเข้ามาใหม่ชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปคลิปใหม่ๆนะครับที่แอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับมานำเสนอ สำหรับ เอฟ ซี พี่น้องอยากได้สูตรเจาะสองตัวหรือว่าสูตรเจาะเม็ดเดียวก็คอมเมนต์เข้ามาท้ายคลิปนะครับอันนี้คือสูตรเจาะสามตัวแอดก็จะไปบวกสูตรเจาะสองตัวหรือว่าเม็ดเดียว เอฟ ซี พี่น้องรับชมในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้มีคีนำโชคพารวยก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่กันหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านเช่นเคยครับผมสวัสดีครับ